มหาวิทยาลัยทักษิณได้รับอนุญาตจากจังหวัดพัทลุงให้ใช้พื้นที่อำเภอควนขนุนและอำเภอป่าพยอมเมื่อปีพุทธศักราช 2532 และ 2538 ตามลำดับ ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนคณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา คณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน คณะวิทยาศาสตร์ และคณะนิติศาสตร์ ในพื้นที่อำเภอป่าพยอม และมีวิทยาลัยภูมิปัญญาชุมชนที่อำเภอควนขนุน ภาคใต้มีความต้องการผลิตบัณฑิตด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ และมีโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเพิ่มขึ้น ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ ภาคใต้มีโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย1แห่ง โรงพยาบาลศูนย์5แห่ง และโรงพยาบาลทั่วไป 14 แห่ง สัดส่วนแพทย์ต่อประชากรในภาคใต้ยังต่ำกว่ามาตรฐานกว่า 300% โดยเฉพาะจังหวัดพัทลุง ขาดแคลนแพทย์เป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือสตูลและระนอง ส่วนทันตแพทย์และเภสัชกรยังไม่เพียงพอเช่นเดียวกัน พยาบาลวิชาชีพขาดแคลนน้อยที่สุด จากความขาดแคลนโรงพยาบาลและบุคลากรดังกล่าวทำให้การส่งต่อผู้ป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์สูงขึ้นจาก 20,000 กว่าคนในปี 2547 เป็น 50,000 กว่าคนในปี 2553 ถึง 2555 นอกจากนี้ผู้ป่วยจากจังหวัดต่างๆ ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์จำนวนสูงอย่างต่อเนื่อง เมื่อเทียบต่อสัดส่วนประชากร คนจังหวัดพัทลุงเข้ารับการรักษาสูงที่สุดสำหรับจังหวัดพัทลุง มีโรงพยาบาลทั่วไป 385 เตียง โรงพยาบาลชุมชน 10 แห่ง แต่ไม่เพียงพอกับความต้องการ
โรงพยาบาลพัทลุงมีบุคลากรไม่พอเพียงจำนวนผู้ป่วยที่มารับบริการนี่มีความหนาแน่นแออัดมากนะครับทำให้อัตราการครองเตียงก็เกินที่สำคัญก็คือแพทย์เฉพาะทางที่จะมารับบริการผู้ป่วยที่มากขึ้นไม่เพียงพอ
นอกจากนี้จำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น มีแนวโน้มอายุยืนยาวขึ้น รัฐจำเป็นต้องมีสถานดูแลและส่งเสริมอาชีพที่เหมาะสม มหาวิทยาลัยทักษิณตั้งอยู่ใจกลางของภาคใต้ มีความเหมาะสมในการผลิตบัณฑิตด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ มีโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย และศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ รองรับประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชบางอำเภอ พัทลุง สตูล ตรัง และกระบี่ เพื่อแบ่งเบาภาระของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
มหาวิทยาลัยทักษิณมีความพร้อมทั้งด้านกายภาพและบุคลากร เพื่อรองรับการขยายการศึกษา และการบริการด้านสุขภาพ
ความต้องการงบประมาณต่อเนื่อง 4 ปีจำนวน 6,000 ล้านบาท รองรับโรงพยาบาลขนาด 200 เตียง คณะแพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ เภสัชศาสตร์ พยาบาลศาสตร์ เทคนิคการแพทย์ แพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือก รวมถึงศูนย์ดูแลผู้ป่วยระยะฟื้นฟูและผู้สูงอายุ โดยปีแรกคือปี 2556 ต้องการใช้งบประมาณจำนวน 1,000 ล้านบาท
เวลาผู้ป่วย มีอาการหนักแล้วก็ ไม่สามารถจะรักษาได้ที่โรงพยาบาลนี้ก็ส่งไปที่ โรงพยาบาลมอโรงพยาบาลหาดใหญ่โรงพยาบาลตรัง หรือโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไปเสียชีวิตกลางทาง จำนวนมากจำเป็นมากๆที่จะต้องมีศูนย์กลาง การแพทย์ขึ้นมาที่มหาวิทยาลัยทักษิณ
อยากให้มี โรงพยาบาล
เดี๋ยวหมดทักษิณไง
เพื่อความสะดวกแก่ผู้สูงอายุ
เราชาว PHATTHALUNG ก็ขอบคุณรัฐบาลที่สนับสนุนให้มีโรงพยาบาลที่มอทักษิณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ